จะพามาชมกันนะครับว่าใน Pet Us อ่ะมีของอะไรน่ารักน่ารักบ้างนะครับ ใครที่เป็นทาสหมาทาสแมวเนี่ยเราแทบจะอดใจไม่ไหวเลยครับ วันนี้นะครับอยากจะพามารู้จัก Pet Us นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ Pet Us เนี่ยเป็นแบรนด์ของ Lotus นะครับ ซึ่งตอนนี้ ทุกๆแบรนด์เนี่ยเริ่มให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นเครือเซ็นทรัลก็จะมี Pet and Me นะครับ หรือจะเป็นเครือของ Lotus เนี่ยก็จะมี Pet Us นะครับ ซึ่งที่ Pet Us เนี่ยเขามีสินค้าค่อนข้างหลากหลาย เป็นสินค้าแนวจำพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนก หนู กระต่าย exotic หรือสุนัขและแมวต่างๆเนี่ยจะมีสินค้าค่อนข้างมากมายเลย อยากจะพามาดูนะ และที่สำคัญครับใน Pet Us เนี่ยมีสินค้าของพี่โอ๊ตขายด้วยนะ จริงๆเนี่ยตั้งอยู่ตรงนี้เลย นะครับตรงหน้าเคาน์เตอร์เลยนะครับ แต่หมด <laughs> เดี๋ยวจะพามาชมกันนะครับ ว่าใน Pet Us อ่ะมีของอะไรน่ารักน่ารักบ้างนะครับ ไปดู ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าที่ Pet Us เนี่ยมีสินค้าหลากหลายมากๆเลยนะครับ เป็นสินค้าแบรนด์ชั้นนำแล้วก็มีหลากหลายแบรนด์นะครับ บางแบรนด์เนี่ยก็ไม่ได้มีจำหน่ายที่ไหนด้วย และยังมีโปรโมชั่นอีกมากมาย เดี๋ยววันนี้พี่โอ๊ตนะครับจะพาไปช้อปปิ้งกันไป ที่นี่นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าใครที่เป็นทาสหมาทาสแมวเนี่ย เราแทบจะอดใจไม่ไหวเลยครับ เพราะว่ามีสินค้าค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นอนนะครับ หรือจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆครับ ขนมกินเล่นต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามีสินค้าเยอะจริงๆนะ แล้วตอนนี้ที่ Pet Us เนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมีประมาณ สิบห้า สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ หลายๆท่านอาจจะรู้จักแบรนด์ Pet Us ดี Pet Us นะครับเขามีนโยบายที่จะขยายแบรนด์ตรงนี้ให้ครอบคลุมทั่วประเทศไทยทั้งครบ เจ็ดสิบหก จังหวัด จังหวัดไหนที่ยังไม่มีเนี่ยอาจจะต้องรอสักนิดนึงนะครับ ลองดูในหมวดหมู่ลายสินค้านะครับ ค่อนข้างเยอะเป็นแบรนด์สินค้าชั้นนำมากมายนะครับ ที่เรียงรายและขายอยู่ใน store แห่งนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าผมนี่เป็นอีกหนึ่งนะครับ ที่ภาคภูมิใจมากๆ มีสินค้าขายและจัดจำหน่ายในที่แห่งนี้ครับ ใครสนใจนะครับ อยากมาซื้อหรือช้อปปิ้งสินค้าเนี่ยสามารถที่มาช้อปปิ้งและมาดูสินค้าในที่ Pet Us ใกล้บ้านคุณนะครับ